รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการความปลอดภัย ทีมงาน ดารา และผู้ร่วมรายการทุกคนผ่านการตรวจโควิด การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบ่ายๆวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้นี่คือ SME Biz Talk คุยจบครบเรื่องธุรกิจนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ธุรกิจที่จะมาคุยกับเราบอกเลยว่าเหมาะสมกับผมมาก ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวคุณผู้ชมด้วยนะครับเคยไหมฮะยืนแล้วมีอาการปวดเมื่อยปวดหลังธุรกิจวันนี้ตอบโจทย์ครับเพราะว่าเขาเป็นธุรกิจดูแลสุขภาพและฟื้นฟูร่างกายด้วยแพทย์แผนไทย ที่สำคัญครับเขามาไกลจากภูเก็ต การันตีรางวัลมากมาย ไม่ต้องรอช้าครับเจอกับเขากันเลยครับสุโข Wellness and Spa Resort สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เป็นเกียรติมากมาไกลจากภูเก็ตจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงค่ะลงจากเครื่องมาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็
สดสดร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้ากระหายสั่งได้น้องชายผมเปิดร้านกาแฟอยู่
ครับ
ค่ะขออเมริกาโน่ค่ะถ้าอย่างนั้น
ไม่มีครับ
ไม่มีโอเคทั้งร้านมีแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวโอเค
ไม่อ้อมค้อมค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวให้เรารู้จักหน่อยสิครับสองท่านครับ
เอ่อมุกนะคะนิชาเทพบุตรนะคะก็เป็นเอ่อเป็น generation ที่สองเป็นรุ่นที่สองเป็นเจ้าของนะคะ
ครับ
ครับผมเป็นแพทย์แผนไทยนะครับ เรียกสั้นๆว่าหมอแซมแล้วกันครับ
หมอแซมนะครับสองท่านมาอยู่กับเราตรงนี้
ครับผม
ค่ะ
สุโขเวลเนสมันคืออะไรยังไงครับเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
ค่ะ ก็คือสุโข Wellness and Spa Resort เนี่ยค่ะก็คือเรามีการดูแลสุขภาพนะคะก็คือมีตั้งแต่ระดับ Leisure คือให้บริการสปาที่รับรางวัลมามากกว่าสิบรางวัล แล้วก็ในบริการของ Wellness ไปจนถึงการ Healing คือการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทย
อืม
ค่ะก็คือเป็นการทำนำการแพทย์แผนไทยเนี่ยมาดูแล รักษาสุขภาพในบรรยากาศที่ผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติในพื้นที่สีเขียวกว่าสิบห้าไร่นะคะ
อืม
ค่ะพร้อมมีที่พักวิลล่าด้วยก็คือมาพักผ่อนดูแลสุขภาพได้อย่างครบวงจรเลย
สามระดับด้วยกันเลยคุณจะมาเหมือนกับว่านวดรีแลกซ์ก็ได้มาฟื้นฟูหรือว่าจะมารักษาเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับ
โอ้โหที่เดียวครบจบเลย
ใช่ค่ะ
ถูกครับใช่เลยครับ
นะครับ แต่คุณผู้ชมครับที่นี่ไม่ใช่แค่สปาอย่างเดียวความพิเศษคือมีแพทย์แผนไทย
ใช่แล้วครับ
ดูแลแบบ แบบครบวงจรยาวนานกี่ปีแล้วอะจากที่เราเปิดที่ภูเก็ตเนี่ยครับ
ค่ะ สิบเจ็ด ปีกว่าๆแล้วนะคะในส่วนของคลินิกการแพทย์แผนไทยนี่ก็เปิดมาได้ประมาณ
ครับสิบเจ็ด
เอ่อสี่ห้าปีแล้วครับ
สัก สี่ห้าปีค่ะ
ซึ่งที่นี่สุโขเวลเนสผมทราบมาว่าทุกๆครั้งที่มีคนมาใช้บริการเนี่ยจะต้องมีแบบคุณหมอดูแลแบบส่วนตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะมีคุณหมอตรวจก่อน ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายยาหรือการทำแพ็กเกจเรื่องของ wellness ใดๆก็ตามค่ะ ก็จะมีคุณหมอตรวจก่อนแล้วก็หลังด้วย
ก็จะตรวจอันนี้เขาเรียกว่าการตรวจแบบตรีธาตุ
หมอแม่
ใช่ก็เข้า
จับอย่างนี้เรียกหมอแม่นะ
เข้าใจง่ายๆว่าอย่างนั้นเราเราไม่ได้เช็คชีพจรนะครับ
อ่า
เราจะเช็คพลังของธาตุที่มันวิ่งผ่านเส้นชีพจรเป็นการประเมินระบบหลักของร่างกาย
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะตรวจเช็คแบบปัญจวายโยวิถีหรือเบญจวายโยวิถีจะประเมินลึกลงไปอีกว่าส่วนใดที่มีปัญหาอะไรเงี้ยครับใช่
ถ้าปัญจวายโยวิถีจะจะจับเลย
แล้วเราจะจับใช่แล้วก็
อ่า
อ่าเหมือนเหมือนสแกนร่างกายว่าเอ๊ะส่วนใดมันมีปัญหานะส่วนใดมันติดมันพร่องอะไรเงี้ยครับ
ครับ แค่จับข้อมือนี่มันมันสามารถรู้ได้เลยเหรอหมอ
ประเมินได้เบื้องต้นแล้วก็เราก็ต้องตรวจร่างกายเพื่อยืนยันกันอีกทีหนึ่งว่า
ครับ อืม
สิ่งที่เราพบเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมเพื่อให้ทุกอย่างมัน
อืม
สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
เรียกว่าเป็นอะไรที่ personalize แล้วก็ tailor แต่ละท่านมากๆเลย เพราะว่าเราไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถ one size fits all ได้อะค่ะ
ครับผม
โอ้โห ดูแลกันแบบเฉพาะเจาะจงให้กับแต่ละท่านกันไปเลยเลยครับ โดยต้องได้รับการตรวจจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้งเสมอ แต่ที่นี่มีทีเด็ดเป็นบริการอะไรที่ลูกค้าชื่นชอบ เราไปดูกันเลยครับ
ผมมีข้อมูลมาว่ามี signature เลยถ้ามาสุโขเนี่ยต้องต้องทำอันนี้
ค่ะ
เผาเผาอะไรกันเขาบอกเนี่ยเผาท้อง
เราเรียกหัตถการนี้ว่าเผาสมุนไพรเครื่องยาร้อน
เผาสมุนไพร
อ่า
ค่ะ
ที่ท้องเหรอหมอ
ที่ท้องใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เผาด้วยใช้ไฟเนี่ยนะไม่ได้แบบเรียกแทนค่าอะไรเลย
ใช้ใช้ไฟครับใช้ไฟเลยเราเราเตรียมเมนเออเรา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 
ใช่
เตรียมเตรียมเมนทำไมหมอ
ครับ <laughs> ครับโทษทีครับ
อันนั้นเผาทั้งตัว
เราเตรียม เซตไว้แล้วครับ
เตรียมเซตไว้แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันเผาเพื่ออะไรอะหมอ
ใช่ค่ะ
เอ่อมันเป็นหัตถการร้อนซึ่ง
อืม
ความร้อนแล้วก็บวกกับสมุนไพรรสร้อนนะครับก็จะช่วยในการย่อยอาหารได้ดีขับลมในท้องได้ดีนะครับแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนการเผาผลาญกระตุ้นลำไส้อะไรพวกนี้ครับหัตถการพวกนี้ก็จะเห็นผลดีสำหรับช่องท้อง
อืม ครับ อืม อืม ครับผม
นะครับ
แล้วแล้วคือมันเผาเผากี่นานนะครับ
ถ้าเกิดอาการหนักมากๆนะครับมาเหมือนคนไข้มาท้องเย็นมาเลยอย่างเงี้ยอาหารไม่ย่อยคืออาจจะเผาหลายรอบหน่อย
อืม มีเผาหลายรอบด้วยเหรอ
ใช่ครับหมายความว่าหนึ่งรอบเนี่ยอาจจะใช้เวลาสามนาที
อ่าอ๋อแป๊บหนึ่งอืม
ใช่แต่บางท่านเนี่ยคนไข้บางท่านเนี่ยอาจจะยี่สิบรอบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเผากันยี่สิบรอบ
ครับแต่แต่ไม่ไม่สุกนะฮะไม่สุก แต่ว่า
แค่ medium rare
แต่ว่า
มีเดียมแรนะเนื้อวากิวครับหมอขอโทษที
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นจุดอื่นได้ด้วยไม่ใช่แค่ช่องท้องอย่างเดียว
หมายถึงว่าเผาไหล่
ใช่ค่ะก็จะทำเป็นกองนี่แหละใช้ตรงอื่นได้ค่ะที่
เผาตรงอื่นก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
อ่ายกเว้นหัวนะหัวเผาไม่ได้ครับ
ไหล่
แบบปวดหัวไมเกรนมาหมอเผาหัวนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อยากจะเผาเหมือนกันครับแต่ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ครับ
ถ้าทำได้ทำไปแล้ว
ครับ ครับ
แสดงว่ารักษาได้ทั้งแบบท้องอืดท้องเฟ้อปวดเปิดเผาได้หมด
ค่ะ
ครับครับเผาได้
ใช่ค่ะแต่ตามคุณหมอตรวจก่อนนะคะว่าเหมาะกับแต่ละท่านไหม
ต้องตรวจก่อน
นี่เลยครับที่เด็ดของสุโขเวลเนสกับหัตถการเผาท้องด้วยเครื่องยาร้อนโอ้โหแค่ฟังก็เสียวไส้แล้วแหละครับมันจะเผากันจริงๆเลยแหละครับเนี่ย
นะมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมผมเชื่อว่าทุกคนตกใจว่าเอ้ยแพทย์แผนไทยมันมีการเผาท้องกันเกิดขึ้นจริงๆลองหน่อยไหมเผาท้อง
ครับ อยากเผาพิธีกรมากเลยฮะ
เกลียดอะไรส่วนตัวปะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลยหมออ่ะเออจริงๆก็เชียว
โอเค เราเล่นกันเราเล่น
เออผมชุดไม่พร้อมเดี๋ยวลองดูทีมงานว่าคนไหนพอจะแบบเอ้ยปลีกเวลาได้บ้างมีใครพร้อมไหมทีมงานเอามาเลยมาเลยมาเลย
ผม ผมครับผมผมเองผมเอง
โอ้โหเอาปรบมือหน่อยคุณบอสตาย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 
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระเจ้า
สวัสดีครับ
คุณหมอ
ช่วยแนะนำตัวกับคุณชื่ออะไร
ผมชื่อมอสครับ
ทำตำแหน่งอะไร
กำกับภาพของรายการพี่เลยเนี่ย
กำกับภาพ
ใช่
ถามแบบสุภาพเลยนะแต่งตัวอย่างนี้มาทำงานเหรอมอส
มาผมตั้งใจมานวดไงวันนี้
ไอ้แล้วชกอะไรมา
เห็นเขาให้กรอกอะไรก่อนที่จะต้องนวดอะต้องมีกรอกประวัติข้อมูล
อ่า
เป็นผู้ป่วยในเรียบร้อยเช็คอินเรียบร้อยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
คือพร้อมครับ
ถามสั้นๆเลยแล้วตอนนี้ใครกำกับรายการอ่ะ
ปล่อยออโต้
Autopilot Autopilot
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ผู้กำกับผมทดลองได้ไหม
ได้เลยครับยินดี
ได้เลยค่ะได้
อันนี้สมมติ
มากครับ
ค่ะ
เหตุการณ์จริงเลยมาถึงต้องยังไงบ้างครับ
อ่าได้เลยครับอันนี้เซ็นมอบมรดกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างนั้นเลยเหรอเซ็นมอบมรดกเหรอ
ครับครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะสบายค่ะ
ใช่ครับ
เออบริจาคร่างกายไหม
ครับ
จ้ะ
ก็จะเป็นการกรอกประวัติโดยโดยปกติทั่วไปนะครับเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะตรวจเบื้องต้นโดยการจับชีพจรหรือการแมะนะครับโอเคขอข้างซ้ายครับผมจะใช้ข้อมือข้างซ้ายนะครับในการจับนะ
เฮ้ย
ข้างขวาไม่ได้ครับ
ครับ ข้างขวาไม่ได้ครับ
ไม่มีเหตุผลใช่ไหม
หัวใจค่ะเหมือนใส่แหวนข้างซ้าย
ขวาเอาไว้จับอย่างอื่น
อ่า
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ก็คือเราจะส่วนใหญ่เราจะใช้มือซ้าย
ครับ
นะครับเพราะว่าสัญญาณต่างๆมันชัดกว่าโอเคแล้วก็จะโอเคอันนี้ก่อนจะตรวจปัญจวัยวิถีเราจะตรวจตีธาตุก่อนเป็นธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักของร่างกายนะครับ
อันนี้เริ่มแล้วนะหมอ โอเคโอเค
โอเคแล้วก็จะตรวจที่ข้อมืออย่างนี้
ตอนนี้หมอเป็นไงครับจับแล้วเป็นไง
ค่อนข้างจางครับ
จางเหรอฮะหมายถึงเลือด
ซับจางครับ โอเคเอาเอาจริงๆนะครับเอาจริงๆเอาจริงๆนะครับคนไข้เนี่ยนะครับ
ดีดีดีหมอผมชอบผมชอบชอบชอบ
จริงๆแล้วเขามีเรื่องของธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะ
ธาตุไฟค่อนข้าง
ค่อนข้างจะเด่น
ค่อนข้างเด่น
นะครับนั่นหมายความว่า ภายในร่างกายเนี่ยมีความร้อนสะสมนะครับตับร้อนลำไส้ร้อนสิวจะเป็นสิวผดเนี่ยขึ้นแล้วก็ยุบขึ้นแล้วก็ยุบอย่างเงี้ยครับ
หมอบูลลี่ปะเนี่ย บูลลี่สิวคุณหมอปะเนี่ย
ไม่ได้บูลลี่ครับมีสิวเม็ดเป้งอยู่นะ แต่เล่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะตรวจแบบปัญจวายโยวิถี
อ๋ออันนี้แบบกำแล้วนะแบบกำแล้ว
นะครับ ใช่ก็คือเราจะเช็คแบบทั้งหมดนี้เลยนะครับ โอเคครับเอ่อเลือดร้อนพอเลือดร้อนเราจับเนี่ยครับปั๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นครับมันจะเห็นรอยจ้ำชัดแล้วก็ค่อนข้างจางไปอย่างช้าๆ อ่าแล้วก็ตับก็ร้อนเหมือนกัน
อ่าอาการที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่ปวดคอบ่าไหล่พ่วงกับมอสเรื่องจริงไหมครับ
จริงครับจริง
อ่าเป็นอาการปวดอย่างนี้อยู่แล้ว
ปวด ใช่ครับ
เลือดร้อนไหมคุณเลือดร้อนไหม
เลือดร้อนด้วยอินทุน
นี่ต้องถามทีมงานนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ร้อนแบบนั้นสิไอ้เจ้ามอสโอ้โห
อ่าเขาเรียกว่าหัวร้อนแล้วครับ
ร้อนเออ
คนละแบบ
ครับ
อ่ะนี่คือเช็คอาการเรียบร้อย
เลือดร้อน
นี่คือเช็คอาการโดยเบื้องต้นแหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอขอดูลิ้นนิดนึงครับ
ดูลิ้นนะฮะอันนี้เพื่ออะไรอะหมอ
รูปทรงของลิ้นหรือว่าสีของลิ้นก็จะบอกถึงสภาวะร่างกายภายในเราด้วย
อ๋อทั้งหมดทั้งมวลเพื่อจะได้ไปรู้ว่าเราควรเผาด้วยอะไรบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคพุ่มกับมอส
ดูลิ้นดูลิ้น
ดูลิ้นครับครับโอเคแลบลิ้นออกมานิดนึงครับอีกนิดนึงครับยาวๆแล้วครับ
ผมแลบให้หมอดูดีๆเนี่ยไปแลบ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 อย่างเงี้ย
ยาวๆแลบแลบยาวๆเอาแล้วมาครับยาวๆอ่ายาวๆโอเคอ้าปากขึ้นกระดกลิ้นขึ้นครับ โอเค วันหลังแปรงฟันมาด้วยนะครับ แซวเล่นครับแซวเล่น
หมอเรากำลังเช็คสภาพอยู่ว่า
อ่าใช่ใช่
ภายในของผู้กำกับมอสเป็นยังไงบ้าง
อ่าถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องเราก็จะดูเนื้อลิ้นดูสีลิ้นแล้วก็ดูรูปร่างของลิ้น
อ๋อรูปร่างของลิ้นมีมีส่วนด้วยเหรอ
ใช่รูปร่างของลิ้นของลิ้น
ไม่ต้องแล้ว
มีส่วน มีส่วน
หนี เอาฮาไปไหนเนี่ย หมอก็ตกใจแล้วเกรงใจคุณมุกบ้าง
เอาละครับหลังจากที่คุณหมอเนี่ยได้ทำการตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ได้เวลาขึ้นเตียงเผาจริงกันสักทีแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสบายขนาดไหน
ดีๆครับดีๆ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวยังไงขึ้นทางซ้ายแล้วลงขวาหยิบหนังสือสวดมนต์กันด้วยนะครับ
กี่วันครับเนี่ย
ฮะเก็บไว้ร้อยวัน
กี่ไปร้อยวันโอเค
เอาเขาด้วยเหรอเราอะ เอาจริงๆแล้วอันนี้สาระแล้วอันนี้หยอกน้องมอสเล่นโอเคเชิญ
เอาจริงได้ได้ครับได้ได้ โอเคเอ่อเราขอตรวจท้องก่อนเลยนะครับคือต้องบอกเลยว่าท้องเนี่ยสำคัญมากเปรียบเสมือนห้องเครื่องเลยแหละเราก็จะ จะต้องเปิดท้องนิดนึงครับเราจะดูเรื่องของความความอุ่นของท้องก่อนว่า บริเวณว่าท้องโดยรวมทั้งหมดเนี่ย
ช็อตเมื่อกี้เหมือนจันดาราเหมือนกัน ช็อตที่ช็อตที่หมอสไลด์ไปแบบนี้
แต่ไม่มีน้ำแข็งนะครับ มีแต่มือเปล่า
เป็นพี่มุกได้ไหมครับ
โอ้โห
ทะลึ่ง
สิวแตกไหมครับ โอเคแล้วก็ นะครับ
อันนี้เพื่ออะไร
เพื่อเช็คลมในในท้อง
อ๋อ
อ่าก็คือ
ถ้าเสียงแบบนี้นั้นหมายความว่าเป็นอะไรไหมเป็น
ลมในท้องเนี่ยไม่ไม่ได้เยอะมากเนื่องจากว่า มันมีความร้อนค่อนข้างค้างอยู่ในท้องค่อนข้างมากอยู่แล้ว
ครับอืม
นะครับอย่างที่บอกครับเนี่ยตับร้อนเนี่ยเราก็จะค่อยๆกดลงไปดูว่า
อ๋อ อ๋อแสดงว่านอกเหนือจากตรวจตนโต๊ะนั้นนะมันต้องมาตรวจท้องอีกทีนึง
ใช่ครับใช่
ซึ่งต้องละเอียดกว่าด้วยนะผมรู้สึกได้ว่ามันต้อง
ใช่ครับ เพื่อเพื่อประเมินครับประมาณนี้ก็จะเป็นการประเมินนะครับและก็เลือกหัตถการที่เหมาะสมคือหัตถการเรามีหลายอย่างนะครับคือการเผาการประคบการนึ่งการอบการแช่
อืม ก็แล้วแต่การวินิจฉัยว่าจะต้องโดนแบบไหน
ใช่ใช่
โอ้โห ตรวจละเอียดจริงๆเลยครับคราวนี้มาดูกันครับว่าสมุนไพรที่ใช้นั้นมีอะไรบ้าง
ซึ่งอุปกรณ์ที่เตรียมมาก็จริงๆก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะหมอ
ใช่แบบนี้เลยครับ
มันมันเหมือนของกินเลยอ่ะ
มันมันคือสมุนไพรที่เราเห็นนี่เลยครับจริงๆจะบอกว่ามันเป็นสมุนไพรใกล้ตัวสมุนไพรในครัวนี่แหละครับที่เราเอามาทำเป็นเครื่องยาเผา
อืม อืม ครับ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าเฮ้ยทำเองไม่ได้นะ
ครับใช่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ทำเองไม่ได้
ว่าในครัวฉันมีเฮ้ยเห็นหมอดู
ค่ะ
เอส เอ็ม
อ่า
ไม่ได้
อี Biz Talk ลองมาเผาท้องกันเล่นไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตรายครับอันตรายนะครับเพราะว่า
โอเคโอเค
เล่นกับไฟครับ
เล่นกับไฟ
ใช่ครับ
หลังจากเตรียมสมุนไพรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้เวลาเริ่มนวดโกยท้องแล้วครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนลมในลำไส้ก่อนเตรียมเผาท้องนั่นเองแหละครับจากนั้นครับก็โรยเกลือบนท้องแล้วก็ตามด้วยการโรยสมุนไพรอัดเข้าไปให้เต็มช่องท้องกันไปเลยโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากจะจองตั๋วบินไปภูเก็ตเพื่อลองเผาท้องดูบ้างจริงๆแล้วครับ
ก็โรยเกลืออีกรอบหนึ่งครับ
เกลืออยู่ล่างสุดตามด้วยสมุนไพรและตามด้วยเกลืออีกที
ครับ ปิดผ้าวางไว้แบบนี้ แอลกอฮอล์อันนี้ครับโอเคเราก็จะราดลงไปแบบนี้
อันนี้คือเชื้อเพลิงใช่ไหมหมอเชื้อเพลิงแล้วอ้าวมอส
ใช่ครับ ใจเย็นๆหน่อยครับ
ใจเย็นๆนะกำลังจะเผาแล้วอีกนิดเดียว
ครับสั่งเสียไว้แล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
แล้ว ไม่ยังไม่ได้ฌาปนกิจ
เดี๋ยวเราก็เริ่มจุดไฟนะครับ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลยครับ
แล้วคุณมอสต้องทำไงหลับตรงหลับตาหรือว่าอะไรไหม
ผมจุดแล้วผมจะวิ่งไปตรงโน้นนะครับพิธีกรอยู่ตรงนี้
หมอ หมอไม่ต้องเก็บทุกเม็ดก็ได้หน้าสิวหน้าขวานหมอก็เอาเหรอเนี่ยโอ้ย
โอเค อ่าโอเคเอาจริงแล้วนะครับ
หมอมันไฟมันจะลุกนะ
โอ้โหผู้กำกับมอสนี่ถึงกับขั้นสะดุ้งเฮือกขึ้นมารอดูกันเลยครับช่วงหน้ามาดูกันว่าการเผาครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
หมอแล้วปล่อยเซอร์อย่างเงี้ย หมอเคยลืมทิ้งไว้อย่างงี้แบบพักหนึ่งไหม
ก็มีบ้างครับ
มี
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ลายวูมไม่วูมตอนนี้แล้วจะวูมตอนไหน ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต ใหม่สมาชิก My Lotus บน Lotus Smart App